พระอริยบุคคลสี่ประเภท 1. พระโสดาบัน ละสังโยชน์ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ได้ ยังต้องกลับมาเกิดอีก แต่ไม่เกิน7ชาติ แล้วจะบรรลุนิพพาน คือได้เป็นพระอรหันต์ 2. พระสกิทาคามี ละสังโยชน์ในข้อ 1 ถึง 3 ได้ จิตคลายจากราคะโทสะโมหะได้มากขึ้น จะเกิดอีกเพียงครั้งเดียวแล้วจะบรรลุนิพพาน 3. พระอนาคามี ละสังโยชน์ในข้อ 1 ถึง 5 ได้ บรรลุชั้นนี้แล้วจะเลิกการครองเรือน หันมาประพฤติพรหมจรรย์ ละสังขารแล้วจะไปเกิดในพรหมโลก 4. พระอรหันต์ละสังโยชน์ได้ทั้ง10ข้อ เมื่อละสังขารแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีก คือนิพพาน ผลที่เกิดจากการปฏิบัติทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตั้งแต่ชั้นต้นไปตามลำดับดังนี้ 1. โสดาปัตติมรรค คือมรรคอันให้ถึงกระแสที่นำไปสู่พระนิพพาน เป็นเหตุให้ละกิเลสสังโยชน์ในข้อ 1 ถึง 3 ได้ 2. โสดาปัตติผล คือผลแห่งการเข้าถึงกระแสที่นำไปสู่พระนิพพาน 3. สกทาคามิมรรค คือมรรคที่มีคุณธรรมสูงกว่าพระโสดาปัตติมรรค ทำให้ละกิเลสข้อ 1 ถึง 3 ได้ และราคะโทสะโมหะในจิตเบาบางมากแล้ว 4. สกทาคามิผล คือผลที่พระสกทาคามิผลพึงเสวย เพราะทำให้ราคะโทสะโมหะเบาบางลง 5. อนาคามิมรรค 6. อนาคามิผล คือความสุขที่พระอนาคามีได้รับ เพราะละกิเลสอย่างหยาบได้ ผู้บรรลุพระอนาคามีแล้วจะบวช ไม่มีใครอยู่ในเพศฆราวาสเลย 7. อรหัตตมรรค คือญาณเป็นเครื่องละกิเลสอย่างละเอียด หรือสังโยชน์ข้อ 6 ถึง 10 รวมทั้งข้อ 1 ถึง 5 ได้อย่างสิ้นเชิง 8. อรหัตตผล คือผลที่พระอรหันต์พึงได้รับ เพราะละการยึดมั่นถือมั่นในกิเลส หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ให้โอวาทธรรมเกี่ยวกับพระอริยบุคคลทั้ง4ประเภท เราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญ รักษาอารมณ์ไว้ ประการที่1 คิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ประการที่2 มีความเคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ประการที่3 ทรงศีลในสภาวะของตนให้บริสุทธิ์ ประการที่4 การกระทำทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในปัจจุบัน ต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ถ้ารักษาไว้ได้ กำลังใจขั้นสุดท้าย คือเป็นพระอรหันต์เป็นของไม่ยาก พระสกิทาคามี มีจิตเข้าถึงอภัยทาน เริ่มเห็นความสกปรกของร่างกาย พระอนาคามี เป็นผู้ตัดความรักความโกรธหมดจากใจ เป็นผู้ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะสร้างบารมีต่อบนสวรรค์หรือพรหมแล้วไปนิพพาน เป็นผู้ทรงอธิจิตสิกขา มีจิตทรงตัว พระอรหันต์ คือผู้ที่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌาน จิตไม่มีมานะการถือตัวถือตน